Dewalt กับ Total เนี่ย Total ก็ถือว่าอ่อนมากๆเหมือนกันเลยนะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยในราคาประมาณ ไม่เกิน 2,000 เนี่ยประมาณ 2,000 บวกลบเนี่ยที่ไม่ใช่งานแบรนด์มันก็ยังมีนะ ไขควงหรือสว่านที่ทำงานติดตั้งได้ดีPower Tool หรือพวกไขควงที่ใช้ ไขควงไฟฟ้านะครับที่ใช้ขันงานประกอบงานติดตั้งเนี่ยจำเป็นต้องเป็นของแบรนด์ไหมมันถึงจะตัดได้ดีวันนี้มาดูกัน คือไขควงติดตั้งนะครับ ก็เราใช้เป็นงานประกอบพวกประกอบเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ที่ไม่ทำ ที่มันตัดได้เร็วเมื่อ คัดนิ่มอ่ะที่มันต้องมีคัดนิ่มๆหน่อยนะครับเพราะถ้าคัดแข็งเนี่ยอาจทำให้เนื้อพลาสติกเสียหายเนาะมาผมมีอยู่ประมาณ 4 ตัวนะครับ มีของ Total ที่เป็นสว่าน 16 โวลต์ตัวนี้ผมชอบมากๆ มันตัดเร็ว แล้วก็มีตัวให้ดูอีกตัวหนึ่งเป็น Dewalt 12 โวลต์นะครับ ที่เป็นงานติดตั้งโดยเฉพาะเลยนะครับเขาเกิดมาเพื่อติดตั้งเลยนะครับแล้วก็อ่ะมาดูตัว OSUKA นี่ตัวที่เป็นไขควงคลัตช์ของเขานะครับ อีกตัวหนึ่งก็คงเป็น MASARU ตัวนี้ของหมดไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละตัวมันจะตัดที่ประมาณไหนสำหรับคลัตช์เบอร์หนึ่งนะผมเอาคลัตช์เบอร์หนึ่งเบอร์เดียวดูเลยเพราะคลัตช์เป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยมันอ่อนสุดแล้วนะครับ ในแต่ละเครื่องมือนะครับ ว่ามันจะตัดได้เร็วได้ช้าประมาณไหน พอให้เป็นข้อมูลเพื่อนๆไปตัดสินใจนะครับ เรามาเริ่มต้นตัวแรกนะครับ จาก Dewalt เลยนะครับ เพื่อจะใช้เป็นมาตรฐาน อันนี้เกิดมาเพื่อขันแน่นอนนะครับ ขันงานติดตั้งแน่นอนมา ตัดแล้วได้ยินไหมนี่คือตัดแล้วนะ เข้าไปได้แค่นี้เองนะ นี่ไม่สนนะ ไม่สนนะ โอเค ตัวที่2นะครับ ผมเอาเจ้า OSUKA นะ ตัวขันของเขานะครับ เป็นออโต้เหมือนกันนะ เบอร์หนึ่งนะ แล้วก็เป็นเกียร์หนึ่งนะครับ เป็นคลัชเบอร์หนึ่ง ประมาณนี้นะ ต่อไปตัว total นะ ต่อไปเป็นตัว total นะครับ นี่คลัตช์เบอร์หนึ่งนะ เกียร์หนึ่งเหมือนกันนะครับ มา ประมาณนี้นะ ตัวสุดท้าย ผมเอาตัว MASARU นะครับ ตัวนี้ขายหมดไปแล้วนะ ไม่มีแล้วนะครับ ผมชอบมากเลยเนี่ย เสียดายมากอ่ะเบอร์หนึ่งเป็นขันนะครับ เป็นคลัชเบอร์หนึ่งเหมือนกัน มาดูกัน นะประมาณนี้นะ นี่เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเทียบกันนะ อันแรกนี่เป็นของ Dewalt นะครับ Dewalt ตัว OSUKA นะครับ แล้วก็ Total นะครับ แล้วก็ตัว MASARU นะครับ จะเห็นว่า Dewalt กับ Total เนี่ย Total ก็ถือว่าอ่อนมากๆเหมือนกันเลยนะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยในราคาประมาณ ไม่เกิน 2,000 เนี่ย ประมาณ 2,000 บวกลบเนี่ยที่ไม่ใช่งานแบรนด์มันก็ยังมีนะ ไขควงหรือสว่านที่ทำงานติดตั้งได้ดี ก็ลองไปดูนะครับ